พ่อใหญ่กินฮอดจักเปอร์เซ็นต์มันจะฮอดผู้สาวฮะ
รวมร้อยก็แล้วจะมาได้เนาะ
ฮอดบ่ห้าสิบ
แน่ลอยได้หมดเลยเนาะตัวเนาะ
ร้อยร้อยร้อยเฮาแต่หาที่มาได้เลย
อืม ฮ่าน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 ่า
มาคนกระเลนมา
ก็จะทำเลยแล้วก็จะทำได้เนาะ
เออเพิ่นนักก็มาเพนเนาะคนเนาะเพิ่นเอามาแต่หึงบ่ได้ว่าแล้วล่ะถามได้นี่อืม
เอ๊ะเบิ้ง เบิ้ง
อืม
อาก็มาได้เพียงนะ
อ๋อ
กินกาแฟเลยบ่ใช่ครับ
พระเจ้าเฮือนหลังนั้นก็เจ้าก็หาก็กินข้าวอิ่มนะ
กินแล้ว
กินกับไปทำเลย
พระเจ้าก็ลงดำนา
กิน
ใช่
กินห่อสมหรือไม่พระเจ้าเพิ่นมากินเบิดแล้ว
กินกินข้าวกับหยัง
ฮะ ไป
โอ้ว่าสิมาซีมเบิ่งได้แซ่บบ่
เออ
เบิดแล้วก็แซ่บแล้วเนาะ
ลุกเลยลุกเลยแซ่บบ่
บ่เหลือเลย
เออ
เบิดแล้ว
บ่กินกินข้าวกับส้มหน่อไม้นะมื้อนี่นะ
เบิดแล้วเนาะ
แม่ได้ก็กินเบิด
ห่อสมเนาะ ลืมไปแล้วสันถามแล้วตอนนี้ก็ได้
เออ
ลืมแล้วว่าเราเห็นห่อสม
อื มเราเห็นเขาส้มนะ
เบิดแล้วกินเบิดแล้วแล้วจังว่าเนาะ
เนี่ย
ได้จังหอ
อ่าหอมเลย
อื
ลูกต้มกินแน่นะบ่ได้เฮ็ดเบิด
ม
อ๋อ
โอ้
รออยู่เพื่อพระเจ้าคนมาบ่มาบ่ได้กินกินเบิด
อ่า
เรื่องของเขาเลย เฮ็ดเดินมัน เฮ็ดไปกิน
ชื่อหนังหมูมาใส่น้ำมันแซ่บ
เห็นไหมตู้บ้านเลย
นะ
ได้
เออ เนาะ
ผู้สาวกินอันนั้นอันอันส้มหมดแล้วหมดปะอ่ะ
ชื่อหนังหมูมาแล้วก็มาลวกมาต้มมานะขูด
อืม
ใส่เนาะ
มันมันออกบางแล้วก็มาต้มแล้วจะใส่
ใส่แบบ
อืม
แซ่บ
เดี๋ยวบ่จักบ่ทางสิมา
เออ
อ๋อ
บัดนี้ เพราะว่าร้านที่ชมบัดนี้
ของของว่าบ่บ่ได้โทรหาเนาะ
อืม
มันไม่ได้โทรหา
อืม
โย่
กินเบิดแล้ว
โทรหากันกับ
ยังไม่ได้มา
หมดเลยมันบอกมัน
ก็บ่ได้มาว่าเบิ่ง่ฝนก็บ่ชงสิได้มานะ
แม ฝนตกอยู่เนาะกินเบิด
อืม
แม่น
แล้ว
พอดีเพิ่นหันจานเพิ่นโทรมาว่าไปบ่เฮาก็บ่ยังบ่มีคำตอบว่าฝนมัน
โทรได้ไม่ต้องโทรหรอ
เออ
มืดอยู่
เบิ่งฟ้าเบิ่งพ้นนี่แหละเห็นได้แล้วเนาะ
อืม
โทรศัพท์ก็บ่มี
อืมฝนตกคือแบบบ่ได้มาดอกแต่บ่จง
กะว่า มื้อนี้หันกะบ่ได้ไปแล้วนะเอาฝนตกไปสิฮะ
อืม
ยังบ่ได้จงเรียนมัน
บ่
ยังบ่ได้มา
อู้คนก็ได้มาคักมาแน่เนาะบัดนี้เนาะ
น้ำไม่ใส่
มานำประตูลืมเนาะตัวเนาะ
มาโฟโต้เลยมายามได้เราคนมาโหลด
เออตู้พายนะ อืม ผมถึงเย็นไม่รู้เลย
อืม
ไปลิ้นซื้อไม่ได้พ้นกระตกบ่
พ่อใหญ่
ฮะ
บ่บ่ได้โต๊ะใด
คุยเบิ่งดูผู้สาวมาฮอดแล้วกินแจกๆบ่ได้ถามหน้าถามหลังเลยเว้ย
อืม
จะพูดอะไรเลย
คุยจังได๋ก็คุยไปแล้วนะ
อะไรเอาได้พ่อใหญ่ได้
เว้าไปแล้วน
โอ
บ่
้
ะ
อืม
สิเอาให้ได้ฮะคือว่าว่าว่า
เว้าไปแล้วนะพ่อใหญ่ถามเขาจังซั่นจังซี่
หึ วันนั้นว่าว่าอันมาจอบดูๆเขาจังหมักเพราะว่ามาฮอดแล้ว
อืม อืม
ถามแล้วก็ว่าอ้าวของเราอ่ะ
ซื่อๆฮะ
เว้าแล้วก็
ยังรอที่ก่อน
นี่เอา
อืม
เอาแล้ว
ไม่ใช่เอาแล้วว่ะ
เอาจำเนียก็หยุดเลย
เอา
ฮะ
ก็ถามทำไมอีกแล้ววะ
ว่าแต่
สมมติเอาหัน
ดองสิไว้บ่แหละเอาค่าดองสิไว้
ฮะ
เออก็ถามเขาดิค่าดองค่าหยังก็ถาม
เออ บ่บ่
หรือจะให้
ไปเลยพ่อใหญ่
อันน่ะ
ค่อยแต่งเอาพอจังบ่ถาม
เออแม่นต้องถามไปเลยพ่อใหญ่ค่าดองเท่าใดเจ้าก็ถาม
เออ บ่พ่อใหญ่
เจ้าก็คอเพิ่น
พ่อใหญ่
จังสิได้ได้ฉันก็บ่
ใส่
อืม
ได้ได้
คันดองนี่
เจ้าสิรับได้เท่าใดพ่อใหญ่
ที่ครับได้เท่าใดทั้งหมดอ่ะสูงสุดได้เท่าใดนะทั้งหมดเราว่ามาเนี่ย
มันบ่ร้ายนะเขาเนาะ
ให้ผู้สาวว่าก่อนค่าดองเท่าใดคันเข้าไปขออ่ะเอาบ่
ถามถามถามมาดูถามมาดู
ต้องทำทางผู้หญิงก่อนถามอยู่ใหญ่
คำ
ห้าสิบล้านทำสองบาท
คำว่า
<laughs> ก็บอกก่อนยังแต่
ห้าสิบล้าน
เออคำสองบาท
คำสองบาท
อ่ะ
งัวเป็นงัวตาย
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 งัวเป็นงัวตายมันก็แม่นอยู่แล้วเนาะ
ธรรมดาแล้วงัวงัวนะ
คำคำนี่มันบ่มีแล้วคำเนาะ
คอที่เป็นไง
คำสองบาท
อืม
ขอเบิ้งขอเบิ้ง
เออก็คอเบิ้งมีมันได้บ่ได้ก็คอเบิ้งเนาะ
อืม
หาก็คำมันก็บ่เห็นที่นี่
อ่า เป็นอะไรบาทนี่
ไม่ใช่ คนมากันเยอะมันจ้าคนสองบาทสามบาท
อ่า
เอาเท่าไหร่
เอาได้จ้ะ
เอาหกบาท
ห้าหกบาท
หกบาทเลยเนาะ
บ่
เนาะ
บ่ว่าแปดบาทนะ
คนมากกันเนาะ
เออคนบาทกันหาหกบาทก็ให้ได้ว่ะ
อืออือ
อ๋
บ่
อ่า
เอ้า
นี่แล้วเนาะ
อ
กันว่าสองบาทยังว่าน่ากันยังว่าไม่บ่มักแต่เนาะ
ทุ่มเทนะอือ เอา อืม
คนมักทำ
มัก
เออ
บ่ย่านได้
ยินว่าตู้
มักมันก็บ่มีเหรอ
อืม
เดี๋ยวไรก็มักเราต้องต่อลองเบิ่งดูบาทนี้หั่นเออ
อืมแนวมัน
อืม
เออต่อต่อ
ได้
ต่อบังดู
ต่อลงเออ
ขณะเขาไปคอผู้
ต่อบังดู
เออ
สาวก็ยังต่อรองเนาะ แนวมันได้พ่อใหญ่
แต่ว่า
พอกบาทเดียวแหละ
เออแต่ว่าบางบอนเนี่ย
ต่อก็ได้เอาขอบาทหนึ่ง
เออต่อบาทเดียว
บาทเดียว
เออ
แล้วขอประคับบาทหนึ่ง
ต่อแต่ทองบาทเดียวบาทเงินเนี่ยเอา
เงินเนะเงินผู้สาวว่าบาท
บางทีทองอีกกับท้องฉลึงนี่ได้ข้างไว้เนาะ
เออสิทองสองสลึง
ฮะ
เออ
เออจงไว้
สิทอกช่องฉลึง
เออข้างสองสลึง
ค้างไว้ช่องฉลึง
บัตรเงินได้จากเงินห้าสิบล้านเนี่ย
เงินเนี่ยเอา เงินนี่สิทอกเท่าไดเงินทองมัด
จะเราที่เจ้าที่เท้าน่ะบ่เคยถอกเบิดเนาะ
ท่านนี่ได้เลย
บ่เคย
ทองหมดบริวารได้
เคย
ฮะ
พอคนนึงก็ได้นะฮีดเนาะ
เคยถอกเบิด
ครึ่งหนึ่งเท่าไดคันครึ่งหนึ่งพยายามทอกครึ่งหนึ่ง
เช้าหาแล้วเนาะ
ทองทองทั้งห้าบ่เลย
อ๋อ
อืม
ได้โอ้
อ่า
สหาได้บ่พยายามกระทอกสหา
ถือว่า
ได้
โอ
อื้
ได้
เพราะว่าพวก
มสหาได้ แต่ได้ว่าใน
มันบ่คือเราเทิงไงได้
มือนี่ตั้งใจที่มาถามแต่โดยเฉพาะฮะแต่แต่ว่าอ้อมแอบมันคือเถอะ
เออ
บ่โมเป็ดไก่ได้ชะ
คนนั้นมันของธรรมดาดอกแล้วแต่เนาะ
เอออันนั้นแนวฮีดมันน่ะนะ
แต่ว่าบ่ว่าอยู่ไสดอกอันงัวเป็นงัวตายน่ะ
โดยโดยโดย
เออ บ่บ่บ่มีควายบ่มีหยังบ่เอื้อท่าน
ไปนอน
มือนี่กำลังคนควายกับงัวน่ะกิน
เอาจอกแก้วลงมาในในใน
ติดโทรศัพท์จนเหลืองว่ะ
เนาะ อันควายนั่นคนละ
แม่
แม่น
เพื่องพันว่า
เบิ่ง
โอ้คอยคนละเพื่อง
อืม
เออ
ควาย
เลย
กับงัวนั่นหัวมานางหางมะเท้า
โดยโดยโดย
เออ
อัน หัวถ้าห้าวได้หัวมันได้ผู้ชายกระดูกคาซิ่งเนาะ
เอาละมาเนี่ย
ก็กระโชบคนมายิงอยู่แล้วพระเจ้าน่ะ
อืม เออ
เอาไปนอน
กระโสบในของผู้หญิงบ่
อืม
อืม
ย่านว่าผู้ชายเขาส่งให้ผู้ชาย
จังว่าว่าหัวมานางหางมะเท้าจังว่าได้ได้เจ้าว่า
หางเมื่อเท้าก็กระโสมแหล้ว
เออ
กระโชบเนาะ
แม่
กระโสมแหละหาง
กระทม
กระดูกคาหาซิ่งเนาะ
เฮาอยู่ทางหางเออ
เออ
ไม่จอก
มัก
บ่คือคือ
ลืม
ยิน
มักคือมักมักทางทางอันนั้น
จอกแก้ว
ฮะ
ทางก้นแท้
แมนเออ
คำ คำบอกเพิ่นว่า
อืม
กูมือนี่คำว่า เหยียบบุงบุรุเหยียบกูบ่คานก็บ่ได้นะ
เออ
ลังลังบอนนะนะอาพูดเพราะว่า
เออ
บ้านในหลังหลังโกงอ่างเจ้าโคตรปืนบ่ได้นะเจ้าเอางัวน้อยมาก็ได้กระส้มน้อยเนาะ
บ่
แม่น
ให้ส่งเคย
แม่น
เออ
บ่ให้ตัดกันก่อนนะ
พยายามเอาตัวใหญ่ๆเลยแล้วจะได้ไปชมใหญ่
แม่
<laughs> เนาะ
จะได้ง่ายเนาะ
อ่า
เออ
เอาตัวมันตุ้ยๆใหญ่ๆ
มันขึ้นเลยตั้ม
เออตัวตัวใหญ่ๆแบบตัว
คือข่อยดีโลด
เอ้
อ่
สูงๆโลด
ย
กระชมมันจังใหญ่
า
เอาตัวตุ้ยใหญ่คือข่อยดีโลดถ้า
เนาะ มันใจๆกับกระชม
สุดๆเลย
มันจอยมันก็จอยมันไม่ชนซีนเลยเนาะ
นาน
อยากจะชินมันได้ว่าหยุบหนึ่งเนาะ
เฮ้ย คันเอาเอาใหญ่ๆแบบเอื้อนนี่ก็ส้มเนี่ยบ่ว่าแล้ว
บ่
เออกระสอบมันจังไง
เนาะ เอ้ย
ฮ่า
ยินบ่
เออ
คันว่างัวก็งัวพี่ควายพี่นี่ก็กินก็ห้อยมันก็แซ่บเนาะ
เออ เออ
อืม
แม่น
กันเอาตัวจอยมีแต่กระดูกก็บ่มีสิ้นเลยเนาะมีแต่กระดูกกันแล้ว
นาน
นี
เป้ง่ เป้งก็บ่มีน้ำมันเนาะ
เออ
แห้งปันไปจังโอ้ย
โอ้ย แต่
เอา
สุด
เมียเขายังบ่อยากได้ได้เมียจอยเขาอยากได้เมียตุ้ย
ตกกับมันชวด
เออ
กอดมันจะอุ่นเขาอ่ะ
ๆสุดๆเลย
นี
ชนะกันยามหนาวแล้วเนาะ
ทุกคน
่จะไป
เออ
ไก่หนาวช่ำ
ได้ อืม
ไก่เดือนหนาวแล้วเนี่ยอีกเดือนสองเดือนนี่เนาะ
เฮ็ดแล้ววันนี้เฮ็ดแล้วอืม
ใช่เลยนะ
ไก่แล้วได้พ่อ
ใกล้
ตู้
ใหญ่เอ้ย
แล้วใกล้ยามหนาวแล้ว
พายนี่เฮ็ดแล้ว
ออกพรรษาเนี่ยก็หนาวมาแล้วได้เนาะ
เอาขึ้นเลย เอาขึ้นนู้นจ้านะ
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มมาคอยเริ่มเดือดแล้วนะ
ออกพรรษาเนี่ยก็หนาวแล้วได้ได้ ไม่ได้เฮิงได้ความหนาวนะพ่อใหญ่
เอาขึ้นจังหวะจานอะนะ เอาผ่าขึ้นนู้น
เอามาแล้ว
เอาขึ้นมาดิ
เอาขึ้นจัดเจอ
หนึ่งเนาะ
อืม
แม่ง
ภาพคนน้อยก็ไปคือเก่าแล้ว
เออ แสดงว่าอ่าถ้าเปิดแอร์ <laughs> มีแฮงเดี๋ยวบัดนี้
ว่าเป็นตาได้อยู่เนาะท่าน
ฝนก็เที่ยวแต่ตกโอ้ย
ฮะ
ว่าเป็นตาได้อยู่นี่รอว่ะ
โอ้ย
เอา
อืม
อ้าว
ว่าเป็นตาได้
เอาได้ตู้เอ้
แล้วว่าง่ายๆ
แล้วเนาะ
ยเออ
นะอืม
ก็ว่า
ว่าเป็น
นะ
แล้วก็เป็นตาได้
ตาได้แล้วแล้ว
เออแนวได้
แหละ
เอา
ก็ ถือว่า
ไผเฮ็ดนาก็อยากได้เข้าแล้ววะ
เว้ารายละเอียดได้ อืม
ก็เห็นก็อยากได้ฮอตสองร้อยบ่ได้เขา
เฮ็ดแล้วบ่อยากได้ <laughs>
ทำมันจะได้
อืม
ถือว่าได้ก็ให้มันได้มื้อนี้โลดนี่แนวใดก็ดีสู้สู้สู้
แม่ได้อืม แม่คือได้หน้างามงามเริ่มงามเลย
เออ หน้าก็หน้าตีนบ้าน
เอฟซีก็พร้อมเจ้าได้พ่อ
เออ
โอ
ใหญ่ เอฟ ซีได้
้ย
เอฟ ซีกับบาท
ว่ามือมือนี่มือที่สามบ่ที่สี่เนาะ
พร้อมตุพายได้
เสีย
อืมเขาคอมเมนต์มาตุพายสมควรอยู่
อ่า บ่
ฮะ
ต้องมาเปิดใจได้บัดนี่ได้
โต เดี๋ยวเราเข้าใจวะ
มันได้จะลุกแล้วเนาะ
เออ
นั่นแล้วจังเว่านั่น
แล้วเราบอกโอ๊ยมึงบ่เฮ็ดไปสั่งบ่วะ
เออ
โอ้ยเว้าบ่ติ
บ่ เขาเขาให้อันนั้นอยู่ซื่อๆ
เออ อยู่ซื่อๆเด้อ
เขาสิเฮ็ดเองจังว่า
เออเขาสิเฮ็ดเอง
เขาจะเฮ็ด
โอ้ยอยู่
ก็ว่า
เองเขาจะเฮ็ดเอง
แล้วเนาะ เออ
เอา ก็
บ่มีดอก
เถอะ
เขาเปลี่ยนใหม่
บ่มีบ่มี
เออเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนระบบใหม่
ได้ซุมื้อนี่ เปลี่ยนระบบใหม่ได้บาทนี่ฮะ
อ่า
แล้วแล้วจะเปลี่ยนเป็นสั่นๆนี่
โอ้ยผู้อื่นก็เปลี่ยนบดได้แล้ว
บ่เลย โอ้ยเขาอันนั้นหมดแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ สมัยใหม่ได้
สุดๆเลยทุกคน
อืม
บ่เอาได้สมัยเจ้ามาใส่
เดือดเป็นเดือดเลย
บ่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 
สมัยเจ้านะโอ้ยบ่แล้ว
เออ
บ่อะไร
บ่โต
สมัยเจ้านั่น
ฮะ
อันแต่สมัยเจ้าหันมีมีแต่ผู้ชายขึ้นต่ำบ่รู้ว่าได้
อ้าวก็มีแต่ผู้ชายแล้วเนาะ
อัน
เดี๋ยวนี้มันออกมาใหม่นี่อันตามที่อันนั้นเนาะเอ้ยเนาะ
สมัย เออออกใหม่ได้ออกใหม่เลยเออออกใหม่
อืม
โอ้ละของเราสั่นๆละของเรา
ได้ บ่บ่ได้เว้าเลยเนาะเรื่องจริงเลยจังเว้า
บ่บ่บ่
เออ
อืม
มีแต่
บ่เห็นบ่ตะกี้มีแต่ผู้บ่าวไปหาผู้สาวซุมื้อนี้ผู้สาวไปหาผู้บ่าวเอง
โอ้ แน
แม่
แน่
เออ
่
มันบ่เปลี่ยนมาแต่ไสเนาะ
แม่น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 โดยโดยโดย
เออ
เออ
เออแม่นแหละ
มาเขาชวนคือบ่ไป
เออเอา
ซะ
เอานั่นยังทอดมือไปเนาะ
เออ
ทอดมือบ่ได้ยากดอก
มัน คนบ่ได้ถึกใจ
เออ
เอ้าถึงไปแล้วก็เนาะคำว่านั่นแม่น
กันเนาะบ่ได้มักอืมไปบ่ได้เด้
โอ้ยจะหมดมือ
บ่
ยังกล้าเวียกเนาะถ้าบ่กล้าเวียกมึงดูบ่ไปโลด
บ่ อันตะกี้นี่ผู้ชายบ่ไปหาผู้หญิงตะกี้
ฮะ
แม่
ผู้ชายแล้วเนาะ
แม่
ซุมื้อนี่ผู้หญิงบ่ไปหาผู้ชาย
โอ้ยผู้หญิงก็ไปโลดมื้อนี่
นา
เออเขาเขาบ่ได้ท่าเห็นบ่
เขาบ่ได้ย้าน
เขา
เขาบ่ท่าใด
เจ้า
เออ
เจ้าคือบ่ไปใส่
เอาเจ้าค่อยไปก็ได้ค่อยนี่ยังบ่ฮอดมื้อค่อยไปนี่ถ้า
เออ
เออ
เบิ่งเด้อกันมื้อนัดก่อนค่อยสิไป
ถึงมันได ถึงมันได
เออ
ไอ้ตู้พายตายเสียบ่จังสิเห็น
มื้อใดสุเจ้านัดบ่บ่ทันได้ตายนี่อีกสองสามมื้อนี่นัดกันซะก่อนเนาะ
เออบ่ทันตายง่าย
นั่นนั่นเห็นบ่
แล้วค่อยบ่ไปหาโลดเนาะ
ดอก แหมเท่าซับมือนี่แหละเออ
อืม
ผู้โทษ
ตาย
ผู้โทษว่าชวนไปเที่ยวอันนี้คือบ่ไป
ฝนมันอะไรนี่พายุเศร้าเข่านี่เออ
บ่ นะ
บ่แล้วบ่เพิ่นแนวเพิ่นบ่มัก
ไป
บ่มักบ่
เนาะเออมักคือตู้พายนี่ก็มานั่งอยู่ใกล้แล้วนี่เห็นบ่นี่เ
น่ะ
อืม
ออ
บ่
แต่เบิ่งรถสองสามมื้อนี่ค่อยสิไปหาผู้ชายนะ
แม่น เออ
นี่ปอไอ้สันสิบุกเองบาดนี่เจ้ายาเจ้า
เขาบ่ให้ผู้ชายมา เอ้ย ไปถึงที่แล้วแล้ว
บ่
อืม
บาด
แหน่
บัดฮอตนี่ฮอตถึงที่ได้บัดนี่เนาะเอ้ยเนาะ
แน่
สิไปเอา
สิบุกบุกถึงที่แล้วแม่นบ่เอ้ย
สิไปเอาลีบ่มาลำไยฮะ
ไปเอา
นาน
ไปเอาสิโทรมาแต่อันมาด่านคนนี้เลย
นี่
ไปเอาไปเอาจะโทรมาโลด
นั่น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 
เออ
ก่อนสิไปเอา
บ่ ก็เรียกส่วนนั่นผู้สาวไปเอาอยู่บ้านด่านบ่ได้ว่าติ
บ่เขาสิมาส่ง
มันไกลโพดอันนั้น
เออ
เขาสิมาส่งเอง
บ่มีเงินการรถแล้วมันไกลมันใกล้สำยางฮอดเออ
เออ
มา
ไกล
เออ
ลำไยนี่พี่หน่วยทำนี่ทำนี่
อยู่ โอ้ยยังน้อยใจเขาจะได้ใหญ่กว่าหัน
จำได้
นี่นะทำไร
แน่
จะได้ใหญ่จำได้
เออเดี๋ยวเรา
โหดอันนี้ยังได้
ซ้ำนี้มันไม่ได้ใหญ่ได้
เออ
ว้า
ซ้ำนี้ลำใหญ่
สามนี่มันสิใหญ่ยังสามนี่เนาะเขาจะได้ใหญ่
เออครับ
เอออันนี้
กว่าหัน
บ่เอ้ยเอ้ย
ก็ยังน้อยนะมีได้ใหญ่กว่านี้ได้
เออมี
เอ้ย จะหมักหมักหมักลำไยใหญ่ทำได้จะหมักอ่าหน่อยหน่อย
มี
มันใหญ่ใหญ่ก่อย
ทำได้
ใหญ่สุดเลยเนาะ
เออ
เอ้ย
มันจะมีกว่านี้อยู่ตามเบิ่ง
ใหญ่ไปว่าจนกำขันมือเลยบ่
โอ้ น้อยโพดมันก็บ่คัก
ของเจ้าเองเนี่ย
โอ
เอาแล้้ว
ย
งานที่มีถึงกันแล้วทุกคน
บ่ อันนี้ว่ามาลำไยเนาะ ของบันดาลเขามาขายวันนี่
เออ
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 ซำนี้
เอาหน่อยใหญ่
ไปลงเลยนะ
เอามาขายก็
โลหนึ่ง
อ่า
เอาหน่อยใหญ่
โลหนึ่งสิบพัน
ก็บ่เอาหน่อยน้อยเขาจะได้
เออโลสิบพัน อืม
ก็ได้ใหญ่ไรก็มีแล้วตัวพายกันน้อยๆนี่
คือบ่ลงอยู่สวรรค์
เออ
สัญญาณแม่งแห้งแล้วอยู่สวรรค์
เบิดเท่านั้น
เออ
ก็พอพอดีอยู่มาลำไยนั่นนะ
โอ้
เพราะว่าของทหารกับเจ้าข้าเขาเจ้าไปอยู่บันดาลเนาะ
โอ้
อืม
แซ่บแซ่บอยู่บ่ลำไย
เป็น หวานอยู่นะ
หวานอยู่
หวานคือเจ้าสั่นนี่แหละ
เอ
หวานบ่
้ยคัก
หวานแบบใดสาสารหวานแบบใด
ว่า
อีหลีเออ
ว่าแบบนี้ก็หวานบ่
กำ
เออ
หวานเลยเนาะ
กำลังหวานเนาะ
บอกโอ้ย
อืม
โอ้
ดีใจอยู่คันว่ามีผู้ว่าหวานเนาะ
อ่าเห็นบ่
โดย
อ่า
อย่าผู้ว่าว่าคมไปยังหั่นดอก
เออ
อ่า
ก็ยันขึ้นไปแบบนั้นน่ะ
คมคมคือเครื่องเขาห่อเขาว่าเนาะอ่า
มาลำไยคมบ่มีดอกคำว่าแม่นมากอันเครือข้าวห่อเนาะ
เว้าบ่ได้ว่ามาใหญ่เว้าข่อยได้เจ้าว่าข่อย
เออ
ก็เราก็
หวานว่านะ
มีวันผู้ที่วานได้
โอ้
มังลำไยก็ได้ประตูนะ
เออ
ไม่ได้วานทุกคนคือกันใด
เออ โอ
เออ้ นั่นบอก
เออแนวนั้นใด
แต่บัดเสียได้สันแล้วพันมังมาลำไยใหญ่บัดพอตู้พายบัดได้แบบฉันนี่
เออ
เอาเฮ็ดย่างสำนันเนาะ
เอาใหญ่แล้วเนาะ
โอ้
มันกระเทินบ้วน
เออ
น้อยๆหลายนะ
เออ
ที่ทนบวช
จะไปเห็นในไทยมาลำไยใหญ่ซ้ำบ่
บ่เต็มปากเต็มคำมันบ่เอ้ย
โอ้มันบ่เต็มปากเต็มคำเนาะ
ซ้ำนี่มันมีนะมาลำไย
มันบ้วนมันก็ยากมันหน่อยน้อ้
โอ
ย
ว่าจังไดเนาะว่าในตู้พาย
มีประตูหน่วยใหญ่ฮะ
มีมีบ่หน่วยใหญ่มีบ่
ซ้ำมันแก้วนี่มีบ่
มีมีมี
นี่ทำกับแก้วทำ
ซ้ำนี่นั่น
เออ
อะไรแก้วเอ็มอะไรขวดเอ็มร้อยนี่
เออ
มีมีรุ่นอยู่ซ้ำนี่
ได้บ่มีบ่
จำนี่สิรุ่นอยู่แล้ว
เออ
มีมี
ก็อยากได้ซ้ำนี่แล้ว
บ่
เออ
คันว่าซำนี้ก็ให้มันเนื้อมันละลายจะบ่มีแต่ใน
เออ
เออ
บอกได้มีแต่ได้มันอะไร
แต่แม็ดมันเนาะ
แบบว่าอ่ะลำไยเอ็นหั่นนะลำไยกระดูกหั่นนะ
เออ บ่ได้อีกแล้วเดี๋ยวก่อนก็บ่เอาอีก
เออ
เขาบ่มีนวลก็บ่เอาอีก
ธรรมดามันมา
เออบ่มีนวล
เออ
ธรรมดามาหมักลำไยเอ็นมันจะขัด
บ่เอา
มีบ่ลำไยเอ็น
มีก็มีแล้วมันมีก่อย
มีอันแล้วบางลำไยเอ็น
เอ็นเนาะ
ก็เอาค่ะมันมี
เออ
ฮะ
อืม
ถ้าสันละหมักอยู่มาแล้วคำว่ามันใหญ่สันนี่นะ คาเชวนวลมันหลายมีแต่เอ็นละว่ะแล้วก็มักแม่นบ่
อ่า อ่า
โอ้ยแห้งมักนะกันมีแต่เอ็น
มักก็มักคันกินได้อยู่เด้อ
เออ
ก็ได้ยังได้กินเนาะ
เอ็นข่อยก็มักนะนี่แหละข่อยกินได้ข่อยย่านเจ้าหันกินบ่ได้
เมื่อกี้นี้จำเอ็นเมื่อกี้นี้ยัง
เออ
เออ
หมดบ่
เออ
ข่อยบ่ติได้ข่อยนี่
ก็ได้ยังได้กินเนาะ
เออ
มันยิ่งก็จะหมักอยู่มันมักละไยเอ็นนะนะมันยิ่งก็จะ
เอ
เออ
ได้
อ
มักได้ข่อย
ถือว่ามักสุดๆเลยแมันบ่ตอนนี้
แม่
มักที่สุดมันยิ่งกับผู้ชายมันมักบ่
เออ
คันบ่ได้แล้วข่อยบ่มัก
ได้
เจ้าบ่มักว่าพี่ใหญ่
อ้าวมันยิ่งมัก
เจ้าบ่มักเจ้าคือมาฮอดพี่ข่อยถามแหน่
นะ
เจ้าบ่มักเจ้าคือมาฮอดพี่เอา
อืม
อ้าวก็มาเลยเนาะ
เอามาได้ได
โอ
ก็มาหมักหมักลำไยเอ็นนั่นแหละ
้ เออมักลำไยเอ็น
เจ้าว่าเจ้าบ่มักเนาะ
เออมักลำไยเอ็น
เอาว่าได้เนาะ
เออ
ข่อยบัดข่อยมักข่อยว่าเอาเจ้าบัดเจ้าบ่มัก
เออ มามาเพื่อนมักลำไยเอ็นแล้ว
มาหยังเพื่อหยังเอา
แล้วสั่นแล้วว่าโอ
โอ้โหยเดี๋ยว้ก่อนนะ แต่มัน ขู่ปราบตู้พายอันนี้อรออันนี้นะตู้พายไปบ่ได้เลย
บ่ได้เว้าได้ดอก
โอ้ยทุกคนเลย
โอ้
ก็แม่นอยู่เนาะ
ไป
บ่ตู้
ผมมือ
บ่ถึกเลยบัดนี้เนาะประตูเนาะ
ตู้
ผมมือนี่มีแต่มันยิ่งเสียบกว่าชายผมมือ
ประตูอยู่เลย
อ้าวเจ้าว่าสมัยเจ้าสมัยเจ้าน่ะเขาบอกเอามา
เออ เออ
บ่เอาบ่
เป็นบทเรียนแล้วเอาสมัยใหม่แล้ว
เออ โอ้
เขาเปลี่ยนเปลี่ยนระบบเลย
พ่อใหญ่
เรียนระบบ
แม่นบ่
โอ้
ใด
คือใคร
ปั๊มเข่าเข่าบ่ได้เลย
เออ
รุ่นนี้
เปลี่ยนอะไรเนี่ย
ลำไยก็บ่สู้ตั้มเข่าก็บ่สู้เฮ็ดได้บัดนี้
ไม่ได้สั่ง อ้าวก็ยาแล้วเนาะบ่สู้ก็มันยิ่งแล้วตำซอย
เออเปลี่ยนเปลี่ยนกับตั้มบ่หรือว่าจังได
เปลี่ยนกันให้มันยิ่งซอย
อืม
ยอมซะดี
ผู้ชาย ผู้ชายได้
แน่
ๆยอมซะดีๆซะ
ได้แต่กล้องมันยิ่งให้ชอบเนาะมันจากแล้ว
เออชอบ อืม
ยอมซะดีๆ
ทำมันยิ่งบ่
ตำอันแบบว่าผู้ชายเขานี่ตำก่อนบ่โตหรือ
ซะจ้ะ
เออเฮาเฮาเฮากล้องเปลือกจีก่อน
ว่าจังได เออ
ว่าจีกล้องขาวแล้วมันยิ่งชอบที่มันจังแล้ว
บ่แล้วหั่นนะ คันเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่แล้วอันนี้แหละเพิ่นว่าเฮ็ดบ่แล้วเนาะ
เออเพิ่นยังให้ผู้หญิงมาอันนั้นช่วยอีกเนาะเออ
คันเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วคันผู้หญิงเฮ็ดเฮ็ดแล้วได้บ่ได้ให้ช่วยได้
เออ
เอาแล้วผู้เดียวเลยเนาะ
เออ
ยังเฮ็ดบ่แล้ว
บ่
เฮ็ดเฮ็ดบ่แล้วอีกแล้วเด้อฮะเออ
เออเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ
เขาผู้ชายเฮ็ดบ่แล้ว
เออ
โอ้ยว่าพื้นตำเขาอันนี้ให้ผู้หญิงไปพัดไปอันนั้นอีก
ผัว
เนาะ
ผัว
อยู่เออ
เฮ็ดบ่แล้ว
กับเมียกะ
เออไปพัดไปเขิงอีก
ก็รักษากันมาแล้วเนาะ
เฮ็ดแล้วก็ยังมายิงคือเก่า
เออ
อ้าว
คือจังเพิ่นเว้าเนาะเฮ็ดจังไดก็ยังบ่บ่วิดผู้หญิงเนาะ
บ่บ่มายิงคือเก่าเฮ็ดแล้วก็บ่มายิงคือเก่า
โอ้ผู้หญิงนี่คือว่า
แม่น
ก็แม่นอยู่แต่ว่าเนาะมันยิ่งกันเลย
สำคัญที่สุดได้ครับบ่มีผู้หญิงนี่อยู่ก็บ่ได้ตู้เอ้ย
แม่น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 
อยู่บ่ได้อยู่โลด
อืม
อยู่ได้
บักผู้ชายมันจะแข็งเท่าไรเนาะอันนี้ยอมแพ้มันยิงเด้อพี่น้อง
เออเออ
ลบ
เออ
ยอมซะดีๆเนาะ
เออ
ยอมตัวนี้ยอมโลดยอมโลดยอม
ผู้ชายมันจะแข็งเท่าไรแม่นบ่
เออกันไปยิงเขาอีกแล้ว
ก็มันยิงขาเนี่ยแม่นแล้วโลดผู้ชายนี่อักลากโลดแม่นบ่
เออจะแข็งเท่าไรก็จ้า
ไอ้มอง
เออ
กันไปยิงบ่ลง
เออ
ตัวนี้นี่ก็ยกให้พระเจ้า
ให้แล้วซ่าน่ะนะ
แน
สูง
เจ้ายอม่มา
บ่
แล้วเนี่ย
ดีๆโลด
บ่เซ็ตให้เอื้อยชันเฮาแหละบัดนี้เนาะ
จะกด
เอา
บัด
ยอมมาดีๆ
แล้ว
มันค้างแล้วมันกดบ่ไป
โลด
บ่
บ่
เต็มที่
บ่ตู้พายไม่ได้ตู้ไม่ได้ไหน
บ่
บ่
เออ
คำ
มึงรอมันนะ
คำแม่มาได้กันแล้วจะขึ้นเทิงมองมาแรงเนี่ย
เออ
โอ้ยได้กันก่อนเนาะ
โอ้ อ้าว เอาขึ้นได้เนาะ
เออ
เออขึ้นเทิงมาแล้ว
ผู้ชายเนี่ยยอมแล้วยอมมันยอมมันยิงแล้วยังกับพรว่าแพ้
เออยอมดีๆโลด
บ่
เออ
บ่ตู้
ฮะ
แต่เก่าในตู้พายนี่บ่เคยยอมไผแต่เก่านี่เออ
เออ มันยอมมันสาวสั่นนะ
เออ <laughs>
แล้วว่าจะขึ้นเทิง